ความปลอดภัยในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเคอร์ติส โจนส์ในฤดูกาลนี้ เริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ภายหลังจากกัปตันเฮนเดอร์สันเข้ารับการผ่าตัด ทำให้ในฤดูกาลนี้ ถือเป็นการเปิดตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่ง ที่ได้แจ้งเกิดด้วยสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าโอกาสของเคอร์ติส โจนส์ได้มาเพราะอาการบาดเจ็บของนักเตะมากมายภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นนาบีเกตาหรืออเล็กซ์ อ็อกเลตแชมเบอร์เลน ในขณะที่รุ่นใหญ่อย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ต้องถอยไปเล่นเป็นตัวรับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระยะหลังทำให้โจนส์ได้รับโอกาสขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ เอาจริงๆ เคอร์ติส โจนส์ทำสถิติได้โดดเด่นเกินใครในทีมชุดเยาวชนของลิเวอร์พูลยุคนี้แล้ว ผลงานการเล่น 14 เกมในระดับ U23 เมื่อฤดูกาลก่อนของเขา นั่นคือการยิงได้ 9 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ทำให้เขาถูกเลือกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ โดยเข้าแทนที่ตำแหน่งของอดัมลาลาน่า ที่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะถูกปล่อยตัวออกไปจากทีม แต่หากจะบอกว่านี่จะเป็นฤดูกาลที่โจนจะได้รับโอกาสมากขนาดนี้ ก็คงไม่มีใครเชื่อแน่นอนครับ เพราะในตำแหน่งแดนกลางของลิเวอร์พูลอัดแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลาย ทว่าการจะได้แจ้งเกิด บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเหมือนกัน เพราะโจนได้โอกาสเข้าเสียบแทนที่ตำแหน่งของรุ่นพี่ที่ต่างผลัดกันบาดเจ็บ และที่สำคัญเขาสร้างผลงานของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชม ไม่ยอมปล่อยโอกาสที่เข้ามาถึงตัวเขาหลุดออกไปอย่างเด็ดขาด ไปไปมามาตอนนี้โจนมีส่วนร่วมกับทีมไปแล้ว 29 เกมในทุกรายการแข่งขัน และสะสมการยิงไปแล้ว 4 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่แย่เลยสำหรับดาวรุ่ง ล่าสุดเจ้าตัวก็เบิกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้แล้วด้วย เขาสร้างความประทับใจได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ในการประสานงานให้เกมแดนกลางของทีมลื่นไหล พร้อมกับการสร้างจังหวะที่ยอดเยี่ยมในหลาย ๆ ครั้ง ว่ากันตามตรง ดาวรุ่งส่วนใหญ่หากไม่แน่จริง ๆ แล้วก็ โอกาสที่จะได้โผล่หน้าขึ้นมาสู่ตัวจริงในทีมชุดใหญ่ ถือเป็นเรื่องที่ยากมาก ๆ นะครับ และสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับประโยชน์ น่าจะเป็นการได้มีส่วนร่วม และศึกษาวิชาลูกหนังกับดาวดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นติอาโก อัลคันตารา กัปตันเฮนโด จีนี่ไวนาดุม รวมไปถึงเจมส์มิลเนอร์ ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆ เพราะที่ผ่านมา เราจะเห็นดาวรุ่งส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาในการนั่งเป็นตัวสำรองอยู่นาน ก่อนที่สุดท้ายจะต้องพเนจรออกไปเพื่อตั้งต้นกับทีมเล็กๆขึ้นมาแทน โดยสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดของโจน นั่นคือเขามีโอกาสได้ฝึกการเล่นเกมรับเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีความครบเครื่องในตำแหน่งมิดฟิลด์หลังจากที่เป็นจอมทัพในระดับเยาวชน และมีหน้าที่ส่งเสริมเกมรุกเป็นส่วนใหญ่ เด็กท้องถิ่นจากอะคาเดมี่ของสโมสรรายนี้ กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของเหล่าสเกาเซอร์ ที่ถือว่าโจนคือเลือดเนื้อเชื้อไขสายตรงของเมือง และเล่นกับทีมประจำเมืองด้วยเช่นกัน แรงผลักดันและกำลังใจจึงถูกส่งตรงถึงเขามากเป็นพิเศษ เหมือนอย่างที่เทรนต์เคยได้รับมา ในวัย 20 ปีของโจนส์ยังมีเรื่องที่ต้องได้รับการขัดเกลาและพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทว่าอย่างน้อย จุดเริ่มต้นของเขาก็เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว ซึ่งถ้าหากได้รับการอบรมและเดินไปในเส้นทางที่ถูกที่ควรจากเยอร์เกนคล็อป เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ที่ทีมสร้างขึ้นมากับมืออย่างแน่นอนครับ